ชีพครับ
โอ้
โอ้ยการเลี้ยงหอยมันดีจริงๆเลี้ยงหอยเชอรี่สร้างรายได้อย่างดีเลยครับ
อืม จ้า เฮ้ยคุณเปลี่ยนจากเลี้ยงหนูมาเลี้ยงหอยแล้วเหรอ
โอ้ยถ้าเลี้ยงหอยแล้วมันรายได้ดีผมก็จะเลี้ยง
เออแต่เลี้ยงหนูแล้วรายได้ไม่ดีเหรอ
เลี้ยงหนูแล้วมีแต่เรื่อง <laughs> มีแต่ความปวดหัว
งั้นเลี้ยงหอยดีกว่า
ดีครับอ่ะไปที่บ้านของนายประภาสชัยเพลิดนะครับเป็นอดีตข้าราชการครูเกษียณอายุเขาเนี่ยคิดหารายได้หลังเกษียณด้วยการทำการเกษตรและเลี้ยงหอยขมหอยโข่งใต้หอยเชอรี่พื้นบ้านและหอยเชอรี่สีทอง
อืม โหมีหลายสายพันธุ์
อยู่ที่นี่ครับสวนสัมมปิบ้านบ่อแก่หมู่ 4 ตำบลเลิงแฝกอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม
จ้า
บอกพิกัดแน่ชัดขนาดนี้ลองไปเรียนรู้กันดูนะครับที่นี่เขาเลี้ยงหอยขายแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะเลี้ยงในกระชังบกโดยนำพ่อแม่พันธุ์หอยเนี่ยมาใส่ในน้ำตรงนี้แล้วก็ใส่น้ำลงไปให้เต็มในบ่อเนี่ยใส่น้ำลงไปให้เต็มเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็นำผักตบชวาลงไปด้วยเขาบอกว่ามันจะช่วยบำบัดให้น้ำเนี่ยสะอาดขึ้นเพราะหอยเนี่ยถ้ากินอาหารมากมันก็มีมูลออกมามากไง
อืม
ก็เป็นการบำบัดด้วยวิธีธรรมชาตินั่นแหละ
อ๋อ
เขาบอกว่าทำแบบนี้นะทิ้งเอาไว้ประมาณสัก1 เดือน
ที่ได้มั้ย
ตัวแม่พันธุ์เนี่ยจะมีการผสมพันธุ์ใช่ไหมและจะวางไข่ออกมาให้เห็นแบบนี้นี่เป็นจุดๆๆๆแบบนี้
โกโก้
คือก่อนหน้าที่จะเลี้ยงหอยขายพี่แกบอกแบบนี้ว่าก็ทดลองเลี้ยงอย่างอื่นลงทุนอย่างอื่นมาก็เยอะ
ที่ได้มั้ย
ก็เคยไปลงทุนกับปลาบ้าง
เออ
ไปลงทุนกับ
อันนั้น
ไก่บ้าง
เออ
สุดท้ายมันดันไปออกน้ำเต้า
ว้าย
ขาดทุนย่อยยับ
ไม่เอาสิ อุ้ยแต่คุณดูหอย
หอยใหญ่จัง
โอ้โหเกือบเต็มฝ่ามืออ่ะ
เอางี้ไอ้อย่างอื่นที่เคยลงทุนอะพอและไม่คุ้มทุนเลยแล้วปีที่แล้วเขาได้ปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงหอยโข่งหอยเชอรี่ก็เลยรู้ว่ามันสร้างรายได้ดีแล้วต้นทุนต่ำด้วยอ่ะก็เลยลองดูหอยที่เพาะเลี้ยงไว้จำหน่ายเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างดีเลยนะก็คือมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยโข่งจะขายคู่ละ80
อืม
บาท
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหอยเชอรี่สีทอง
โอ้นี่สีทองมากอ่ะ
คู่ละ40 บาท
อ๋อ
สีมันดีนะ
สีสวยจังเลยดูดิ
แล้วดูเป็นหอยสุขภาพดี
ค่ะ
<laughs> ส่วนไข่หอยเขาขายด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ไข่หอยเนี่ยขายลังละ20มี20 ฟองส่งขายมากถึง300 คู่เอาละเขาบอกว่าส่งนะ
อันนี้ขายตัวละ15 บาทตัวละ 20 บาท
ไปทุกที่เหนือสุดใต้สุดก็เคยส่งไปแล้ว แล้วยังไงรู้ไหมลูกค้าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยที่ส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยทางด้านนายประภาสบอกว่าต้องขอเวลาในการเตรียมเนี่ยอย่างน้อย 3-5 วันนะรอหน่อยแล้วกันเพื่อให้หอยมันจำศีลหรือว่าหอยหลับแล้วก็จะนำออกมาไว้ที่ดินหรือว่าทรายจากนั้นหอยจะหดตัวเข้าไปในกระดองสัก2 วันก็หลับแล้วก็ค่อยนำแพ็ค
อ๋อ
ส่งขาย
ค่ะ
คือการจะส่งไปให้มันต้องใช้เวลา
ต้องให้หอยเขาจำศีลใช่ไหม
ไม่งั้นหอยมันตาย
เออใช่
ส่งไปคุณก็เลี้ยงไม่ได้มันก็ตายคาอยู่ในกล่องไง
อ๋อเออมันมีวิธีนะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ
ถูกต้องครับส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นร้านอาหารนะเขาก็อยากได้หอยเป็นๆนี่แหละออกไปประกอบอาหารจะได้สดใช่ไหมเล่า
อืม มันจะได้สดใช่ไหมเออ
แล้วเขานำไปทำอะไรได้บ้างล่ะไอ้หอยพวกเนี้ยเขาบอกลวกจิ้มก็ได้
ส้มต
ส้มตำน้องใบตองคุณชอบ
แกงอ่อม
เอางี้แล้วกันผมว่าการเลี้ยงหอยเนี่ยยิ่งเป็นหอยพื้นบ้านธรรมดาเนี่ยทำเป็นเล่นไปมันสร้างรายได้ดีนะบางคนบอกว่าอ้าวคุณชนะไอ้หอยประเภทเนี้ยก็หาตามท้องไร่ท้องนาหรือว่าตามคูคลองก็ได้แต่ถ้าเลี้ยงเอง
อืม เออ มันตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่แล้วมันสะอาด
ใช่อันนี้สำคัญมันสะอาดแล้วมันก็ปลอดสารพิษไงเราก็ไม่รู้ว่าแบบว่าถ้ามันเลี้ยงปล่อยธรรมชาติมันจะมีสารพิษหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ไหม